J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูเบียร์นะคะกับวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ถ้าเป็นนักเรียนชั้นป สี่ทับหนึ่งคงจะคุ้นเคยกันดีนะคะสำหรับคุณครูเบียร์นะคะ แต่ถ้าเป็นห้องสองและห้องสามนะคะ เราต้องมาทำความรู้จักกันใหม่แล้วค่ะ คุณครูนะคะชื่อคุณครูอลิสาพลมาศค่ะ จะสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์เท่านั้นนะคะ ให้นักเรียนนะคะหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาค่ะ โดยแบบฝึกหัดของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนจะได้ไปทั้งหมด สี่ เล่ม นั่นก็คือหนังสือเล่มหนึ่ง หนังสือเล่มสอง แบบฝึกหัดเล่มหนึ่ง แบบฝึกหัดเล่มสองค่ะ แต่สำหรับเทอมนี้นะคะ เทอมหนึ่งให้นักเรียนใช้แบบฝึกหัดเล่มหนึ่งและหนังสือเล่มหนึ่งแบบนี้ค่ะ แบบฝึกหัดจะมีหัวนะคะ เป็นสีขาว ส่วนหนังสือจะมีหัวเป็นสีน้ำเงินค่ะ เราจะใช้ควบคู่กันนะคะ ทุกทุกครั้งที่มีการเรียนการสอนนั่นเองค่ะ หากนักเรียนได้หนังสือแบบฝึกหัดและหนังสืออ่านแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยค่ะ หนังสือของเรานะคะจะบอบบางมาก ดังนั้นนะคะให้นักเรียน รักษาไว้ให้ดีนะคะ ห้ามหายห้ามขาดก่อนวันเปิดเทอมนะคะ ต่อมานะคะครูเบียร์จะมาแนะนำนะคะการเก็บคะแนน การเก็บคะแนนของคุณครูเบียร์นะคะ ก็จะเก็บแบ่งเป็น สี่สิบ กับ หกสิบ หกสิบ คะแนนนะคะจะเป็นเอ่อการแบ่งนะคะคะแนนเก็บก็จะได้มาจาก รายงาน สิบ คะแนน นะคะ แบบฝึกหัดนะคะ และนะคะมีการสอบ ระหว่างบท ชิ้นงาน กิจกรรมกลุ่ม แล้วก็มีการแบ่งกลุ่มการทดลองด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราเรียนออนไลน์ ในการทดลองอาจจะทำที่บ้านนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอเป็นชิ้นงานให้คุณครูค่ะ ก็มีคะแนนเช่นเดียวกันนะคะ และอีก สี่สิบ คะแนนมาจากคะแนนสอบค่ะ กลางภาค สิบห้า คะแนน และปลายภาคอีก ยี่สิบห้า คะแนนค่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นการสอบออนไลน์ด้วยนะคะ รวมแล้วเป็น หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ ซึ่ง หนึ่งร้อย คะแนนนี้หากใครได้ แปดสิบ คะแนนขึ้นครูเบียร์ให้ไปเลยค่ะ เกรดสี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นการแนะนำรายวิชาคร่าวๆนะคะ อย่าลืมนะคะ เช็คแบบฝึกหัดและหนังสือตัวเอง เขียนชื่อชั้นเลขที่ และเรียนออนไลน์ให้ทันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันในคลิปและเรียนออนไลน์นะคะ บ๊ายบายค่ะ
To the wonderful world, take your own and set it free. You and me, let's sing a song right now. Our song. Boys and girls, let's rock your body. Shimmy, shimmy, shimmy.